1168980อิปิคอมเมนต์นี้บอกว่าดีครับเพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพนะครับทุกคนเอาไปดูแลสุขภาพกับเครื่องวัดความดันสําหรับบ้านใครนะที่มีผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคเบาหวานความดันแบบนี้มันมาคู่กันไงทุกคนเอาไว้ดูแลสุขภาพครับ่านเท้าตะขาบแบบนี้หลังจากนั้นกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยครับนนแบบนี้ครับเขาจะง่ายม,มากทุกคนจ๋า นั่งรอฟังอย่างเดียวเลยบ้านใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันนะติดบ้านไว้สักเครื่องไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนรับรองเลยและใช้งานง่ายใช้งานสะดวกไม่ต้องมีสายพลุงพลังนะครับก็คือเป็นแบบนี้พันไปนแบบนี้แล้วก็เป็นระบบชาร์จแบตนะครับไม่ใส่ฐานชาร์จแบตตัวเองจา๋ามีสายชาร์จให้แล้วน้องทํางานแป๊บเดียวหน้าจอน้องเนี่ยเป็นดิจิตอล lcd คือตัวใหญ่ๆตัวโตๆเลยนะคนถ้าคนแก่เห็นชัดมากรอน้องทํางานแป๊บหนึง่งในขณะที่น้องทํางานอย่าเพิ่งขยับนะครับ116 8ปดสิบเกมอัจยใ,ใครตัวจใครตัวครับ8 9ดสมีค่าเป็นภา,าษาไทยแบบนี้ให้หมดเลยเหมาะสําหรับคนเท่าคนแก่มากๆที่อยู่ที่บ้านนะครับหรือคนที่ใส<ค>่ใ,ใจดูแลสุขภาพก็สามารถใช้ได้อถถอถถอของปกติบแบบนี้เลยเขาจะแปลค่าแบบนี้ให้เสร็จสับนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จปิดเครื่องแบบนี้ไว้นะติดบ้านไว้สักเครื่องหนึ่งเหมือนที่คอมเมนต์นีบอกเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับใครที่สนใจนะหลังจากปิดเครื่องตัวนี้อย่าลืมปิดสวิชข้างบนนะครับแล้วก็ถ้าแบตมันอ่อนมันจะขึ้นเตือนที่หน้าจอแล้วก็เสียบแบตมีสายชาร์ทให้กดจิ้มไดทีตะการแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ครับทุกคนเอาไว้ดูแลสุขภาพมาเป็นกล่องแบบนี้เลยครับ